ทุกวันที่ผ่านไปหน้าตาก็อาจจะน่าเบื่อ แต่ภายในใจเพียงพร้อมที่จะต่อสู้ เราไม่ยอมแพ้ไม่ยอมท้อใจ เพราะฉันรู้ว่าเรามีพลังในตัวเราไว้ แม้วันนี้มันเป็นสิ่งที่ยาก แต่วันพรุ่งนี้เรามั่นใจก้าวอย่างมั่นคงเต็มไปด้วยพลัง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ CloverTown Roleplay Community ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทค่ะ